สวัสดีครับ พบกับรายการ Cereal ใส่ไข่อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องของ การหว่านสิ่งใดเราจะเก็บเกี่ยวสิ่งนั้น มีคุณพ่อท่านหนึ่งพาลูกชายไปเดินเที่ยวตามหุบเขาในชนบท ขณะที่เดินท่องเที่ยวไปกับคุณพ่อ ลูกชายก็ถามโน่นถามนี่จากคุณพ่อตลอดเวลา และเริ่มพูดเสียงดังมากขึ้นด้วยความสนุกสนาน สักครู่หนึ่งลูกคนนั้นก็สังเกตว่า ไม่ว่าเขาพูดอะไร ดูเหมือนมีคนพูด ล้อเลียนเขาทุกครั้ง ขณะที่เขาพูด ถามพ่อว่าพ่อ สักครู่หนึ่งก็จะมีเสียงตะโกนว่าพ่อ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 ตามมา เด็กน้อยคนนี้ก็รู้สึกประหลาดใจ เอ๊ะมีใครมาล้อเลียนเขาเหรอ แล้วเขาเอ่ยชื่อตัวเอง เสียงนั้นก็มี เสียงที่พูดสะท้อนหรือว่าพูดล้อเลียนเขาตลอดเวลา เด็กคนนี้ก็เริ่มรู้สึกไม่พอใจ เอ๊ะมีใครมาพูดล้อเลียนเขาพูดตามเขาตลอดเวลา สักครู่หนึ่งเขาก็ถามว่าใครอ่ะ ก็เริ่มมีเสียงถามมาอีกใครอ่ะ แล้วก็เสียงก้องไปทั่วหุบเขา เขาโกรธมากและบอกพ่อว่าพ่อ มีใครมาล้อเลียนผมอยู่เหรอ พ่อมองหน้าลูกแล้วก็ยิ้มแล้วบอกว่าอ๋อลูก สิ่งที่ลูกได้ยินนั่นน่ะ มันเป็นเสียงสะท้อนของลูกเอง ลูกพูดอะไรไปเนื่องด้วยสภาพแวดล้อมของหุบเขา เสียงนี้มันสะท้อนก้องกลับมาให้ลูกได้ยิน ลูกลองพูดใหม่สิว่า สวัสดีครับ ลูกชายตะโกนออกไป สวัสดีครับ สักครู่หนึ่งเสียงนั้นก็สะท้อนกลับมา สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก้องไปทั้งหุบเขา ลูกชายยิ้มแล้วตะโกนต่อไป ผมรักคุณ เสียงสะท้อน ผมรักคุณก็กลับมาก้องทั่วหุบเขา และพ่อบอกว่าลูก เสียงนี้มันเป็นเสียงสะท้อนที่กำลังบอกเราว่าไม่ว่าลูกพูดอะไรออกไป มันจะสะท้อนกลับมาสู่ตัวของลูกเอง ถ้าลูกตะโกนด่าคนออกไป การด่านั้นมันก็จะกลับมาสู่ตัวลูก ถ้าลูกบอกว่าผมรักคุณ ความรักนั้นมันจะสะท้อนกลับมาสู่ตัวของลูกเช่นเดียวกัน สิ่งนี้เราเรียกว่าเป็นกฎของการเก็บเกี่ยว หรือการหว่านสิ่งใดเราจะได้สิ่งนั้น ทุกสิ่งที่เราพูดออกไป สิ่งที่เราทำออกไป มันจะสะท้อนกลับมาสู่ชีวิตของเรา เหมือนที่พระคริสตธรรมคัมภีร์ในพระธรรมกาลาเทียบทที่หกข้อที่เจ็ดได้บอกแล้วว่า อย่าหลงเลย ท่านจะหลอกลวงพระเจ้าไม่ได้ เพราะว่าผู้ใดจะหว่านอะไรลงไป ก็จะเก็บเกี่ยวสิ่งนั้น ถ้าเราหว่านความรัก ความรักจะสะท้อนกลับมาสู่ชีวิตของเรา ถ้าเราหว่านความเกลียดชัง ความเกลียดชังจะสะท้อนกลับมาสู่ชีวิตเรา ถ้าเราหว่านความดี ความดีจะสะท้อนกลับมาสู่ชีวิตของเรา ถ้าเราหว่านการให้ร้ายคนอื่น การให้ร้ายก็จะกลับมาสู่ตัวเรา เราหว่านความเมตตา ความเมตตาก็จะกลับมาสู่ตัวเรา เพราะฉะนั้นพระเยซูก็สอนในลูกาบทที่หกข้อสามสิบเอ็ดบอกว่าจงปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างที่ท่านปรารถนาให้เขาปฏิบัติต่อท่าน เสียงสะท้อนในหุบเขายังเป็นกฎสำหรับเราเช่นเดียวกันว่าเราหว่านสิ่งใดออกไป สิ่งนั้นจะสะท้อนกลับมาสู่ตัวเรา ถ้าเราอยากได้รับความรักจงหว่านความรัก ถ้าเราอยากได้ความเมตตาจงหว่านความเมตตา เพราะว่าสิ่งนี้จะย้อนกลับมาสู่ตัวเราเสมอ พบกันใหม่ในรายการ cereal ใส่ไข่ใส่ไข่ในครั้งต่อไปทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์วันนี้สวัสดีครับ